เพื่อนๆคะ มาดูอะไรที่อยู่ในนี้กันค่ะ ดูซิตัวอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกนกกางเขนค่ะ มาไข่ไว้นะคะ ตรงที่ปิด มอเตอร์สูบน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะโอ้โห มีความสามารถค่ะนาไข่ลูกไว้ในนี้ดูสิคะเนี่ย นี่เพิ่งจะออกจากไข่นะคะ แล้วก็เหลืออีกใบนึงอะค่ะแต่อีกใบหนึ่งรู้สึกว่าจะมีมดอยู่นะคะอ้าปากแล้วสงสัยนึกว่าแม่มาป้อนเหยื่อค่ะเพื่อนนี้แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าลูกนกเนาะหากินเองไม่ได้ก็คอยอ้าปากรอแม่มาป้อนเหยื่อนั่นแหละค่ะ เหมือนเพลงกล่อมเด็กเนาะรอคาบเหยื่อมาป้อนนั่นแหละค่ะเพื่อนแม่กาเอ้ยนั่นแหละ <laughs> เนี่ยค่ะ มาไข่ไว้ตรงเนี้ยค่ะ ฝาครอบเนี่ยค่ะ ตอนแรกมีผ้าปิดอยู่นะคะเพื่อนแต่พอดีเปิดฝาเปิดผ้าออกก็เลยเห็นว่ามีนกอยู่ในนี้ค่ะเนี่ย นกกางเขนนะคะเพื่อนเป็นลูกนกกางเขนค่ะที่อยู่ในเนี้ยค่ะ แต่ว่ายังเหลือไข่อีกใบหนึ่งอะค่ะ ไม่น่าจะฟักแล้วแหละค่ะอาปากเลยค่ะ ยังไม่ถึงเวลาที่แม่เขาจะมาป้อนเหยื่อนะเขาคงคิดว่าแม่เขามาป้อนเหยื่อแน่ๆเลยค่ะเพื่อนอ้าปากรอ เนี่ยค่ะมีมดนะคะ เดี๋ยวดูไข่ใบนี้ดูสิคะเดี๋ยวลองดูที่เห็นมีมดตอมเนี่ยค่ะ ไม่น่าจะฟักแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่กล้าเอาของเขาออกมานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เขาที่เดิมแล้วกันเนาะ มีมดเนี่ยค่ะเพื่อนเนี่ยค่ะ เหลืออีกใบนึงนะคะ ไข่ ไม่แน่ใจว่าฟักหรือเปล่าไม่น่าจะฟักแล้วเนาะเอาไว้ให้เขาเหมือนเดิมค่ะ เขาก็รักลูกของเขานะคะเพื่อนขาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีมดตอมค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเขาคงจะมาเนาะค่ะ เห็นเรายืนอยู่เขาคงไม่มาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นบ้านนาบ้านเฮาแล้วกันเพื่อนนู้นตะวันก็จะตกดินแล้วค่ะ หลังฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ชุ่มฉ่ำก็เย็นสดชื่นกันไปค่ะ นี่คือบรรยากาศบ้านครูเดือนเด้อค่ะนี่ มีภูเขาท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ วันนี้ อากาศค่อนข้างสดชื่นค่ะ ไม่ร้อนมากเนาะค่ะเพื่อน ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ พอดีค่ะ มาเจอนี่ นกค่ะก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะเพื่อนค่ะนี่อาปากว้าอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเขาคงจะรอแม่ของเขาแล้วกันค่ะ เดี๋ยวปิดผ้าไว้เขาเหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย